สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดถึงหนังสือที่จะเปลี่ยนวิธีคิดของคุณเกี่ยวกับการเรียนรู้กันเลยทีเดียว นั่นคือ Get Better at Anything 12 Maxims for Mastery ของ Scott H. Young นักเขียนผู้แต่งหนังสือ bestseller อย่าง Ultra Learning บทนำ ทำไมการเรียนรู้ถึงยากจัง ก่อนอื่นเลยขอถามหน่อยนะครับ มีใครบ้างที่เคยรู้สึกว่าตัวเองเรียนหนังสือมาตั้งแต่เด็กจนโต แต่พอโตขึ้นมาแล้วกลับรู้สึกว่าไม่รู้จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆยังไงดี หรือเวลาดู YouTube Tutorial แล้ว คิดว่าง่ายมาก แต่พอไปลองทำจริงแล้วทำไมมันยากจัง สกอตยังเขาเข้าใจปัญหานี้ดีมากครับ เขาบอกว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่เราโง่ หรือไม่มีพรสวรรค์ แต่ปัญหาอยู่ที่เราไม่เข้าใจหลักการเรียนรู้ที่แท้จริง คิดดูสิครับ ยุคนี้เรามี Google YouTube ChatGPT แต่ทำไมคนส่วนใหญ่ยังรู้สึกว่าการเรียนรู้ยากเหมือนเดิม เหตุผลก็คือการได้ยินข้อมูลไม่เท่ากับการเรียนรู้ การดูไม่เท่ากับการทำได้ และการทำได้ครั้งเดียวไม่เท่ากับการเชี่ยวชาญ สกอตยังเขาค้นพบว่าการที่เราจะเรียนรู้อะไรจนเก่งได้จริง ๆ นั้น ต้องมี 3 ปัจจัยหลักมาบรรจบกัน ปัจจัยที่ 1 See การมองเห็น เราต้องเห็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่าสิ่งที่เราอยากจะเก่งนั้น มันเป็นแบบไหนกันแน่ แต่ปัญหาคือบางทีสิ่งที่เราคิดว่าเราเห็นแล้ว มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็ได้ ยกตัวอย่างนะครับ คุณดูคนเล่นกีตาร์เก่งๆ บน YouTube แล้วคิดว่า โอ้ เขาเล่นเร็วจัง แต่จริง ๆ แล้วสิ่งที่ทำให้เขาเล่นดูเก่งไม่ใช่ความเร็ว แต่เป็นการจับจังหวะ การใช้นิ้ว และการเข้าใจดนตรี ซึ่งเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ปัจจัยที่ 2 ดูการลงมือทำ รู้แค่ในใจไม่พอต้องลงมือทำ แต่การทำแบบไหนละที่มีประสิทธิภาพ ไม่ใช่ทำแบบ mindless repetition นะครับ แบบนักเรียนที่อ่านหนังสือซ้ำๆหลายรอบ แต่สอบออกมาได้คะแนนต่ำ สกอตยังเขาเน้นเรื่อง deliberate practice หรือการฝึกฝนอย่างมีสติ คือการฝึกฝนที่มีเป้าหมายชัดเจน มีการ feedback และออกจาก comfort zone ตลอดเวลา ปัจจัยที่ 3 feedback การได้รับข้อมูลย้อนกลับ นี่คือส่วนที่หลายคนมักจะลืม เราต้องรู้ว่าสิ่งที่เราทำนั้นถูกหรือผิด ดีขึ้นหรือแย่ลง แต่ปัญหาคือ feedback ที่ดีนั้นหาได้ยาก โดยเฉพาะในยุคที่ทุกคนชอบคอมเมนต์ว่าเก่งมากสุดยอด แบบไม่มีสาระ หลักการสำคัญ 12 ข้อ หลังจากที่สกอตยังทำงานวิจัยมา 4 ปีเต็ม อ่านหนังสือหลายร้อยเล่ม ศึกษางานวิจัยทางวิทยาศาสตร์การรู้คิด เขาได้สกัดออกมาเป็น 12 หลักการสำคัญ ซึ่งผมจะเลือกมาเล่าให้ฟังบางข้อที่น่าสนใจที่สุด Maxim 1 See the forest and the trees หลักการแรกคือต้องเห็นทั้งป่าและต้นไม้หมายความว่าต้องเข้าใจภาพรวมและรายละเอียดพร้อมกัน ตัวอย่างจริงจากหนังสือ เด็กนักเรียนที่เรียนพีชคณิต แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเรียน ก็จะท่องสูตรได้ แต่ไม่รู้จะเอาไปใช้ทำอะไร ในทางกลับกัน ถ้าเข้าใจภาพรวม แต่ไม่ได้ฝึกทำโจทย์ ก็จะพูดได้แต่ทำไม่ได้ ในยุคนี้เราเห็นตัวอย่างชัดเจนใน content creator หลายคน บางคนมีเทคนิคการถ่ายทำที่เยี่ยม trees แต่ไม่รู้จะเล่าเรื่องอะไร forest บางคนมีเรื่องราวดีแต่เทคนิคการถ่ายทำแย่ สุดท้ายคนที่ประสบความสำเร็จคือคนที่ทำทั้งสองอย่างได้ Maxim 3 Failure is a feature, not a bug. การล้มเหลวไม่ใช่บั๊กในระบบ แต่เป็นฟีเจอร์ที่จำเป็น สกอตยังเขาเล่าเรื่องนักเรียนที่เรียนเก่งตลอดชีวิต พอเจอปัญหาที่แก้ไม่ได้ก็เครียดมาก เพราะไม่เคยล้มเหลว ในทางกลับกัน เด็กที่เคยผิดพลาดบ่อยๆ กลับมีความยืดหยุ่นทางจิตใจมากกว่า ในยุคโซเชียลมีเดียนี้ เราชินกับการเห็นแต่highlight reel ของคนอื่นทำให้ลืมไปว่าการล้มเหลวเป็นส่วนสำคัญของการเรียนรู้ เหมือนเวลาดู TikTok เห็นแต่คนทำอาหารสำเร็จรูปสวยๆ แต่ไม่เห็นครั้งที่เผาไหม้มา 20 ครั้ง Maxim 7 The best way to learn is to teach. หลักการนี้ไม่ใช่แค่การสอนคนอื่น แต่รวมถึงการอธิบายให้ตัวเองฟังด้วย สกอตเขายกตัวอย่างนักเรียนหมอที่ต้องอธิบายกรณีศึกษาให้เพื่อนฟัง พบว่าการอธิบายทำให้เขาเข้าใจลึกกว่าการอ่านคนเดียว ในยุคนี้เราเห็นตัวอย่างชัดเจนในยูทูบเบอร์ที่สอนเขียนโปรแกรม หลายคนบอกว่าตอนทำ tutorial เขาเองก็เรียนรู้ไปด้วย เพราะต้องอธิบายให้คนอื่นเข้าใจทำให้ต้องคิดลึกกว่าแค่ทำเป็น ข้อคิดลึกจากหนังสือ สกอตยังเขามีประโยคเด็ดที่ผมชอบมากประโยคหนึ่งคือ "The gap between knowing and doing is not filled with more information, but with more practice under the right conditions." แปลเป็นไทยก็คือ ช่องว่างระหว่างการรู้กับการทำได้นั้น ไม่ได้เติมด้วยข้อมูลเพิ่มเติม แต่เติมด้วยการฝึกฝนในสภาวะการที่เหมาะสม ประโยคนี้แทงใจมากครับ เพราะพวกเราชาว Gen Z และ Millennial มักจะคิดว่าปัญหาของเราคือขาดข้อมูล ก็เลยไปหาคอร์สออนไลน์ YouTube Tutorial หรือพอดแคสต์มาฟังเพิ่ม แต่จริง ๆ แล้วสิ่งที่เราขาดคือการฝึกฝนที่ถูกต้อง การใช้ mental models อีกแนวคิดสำคัญจากหนังสือคือ mental models หรือแบบมลงทางความคิด สกอตเขาอธิบายว่าผู้เชี่ยวชาญจะมีวิธีคิดที่แตกต่างจากมือใหม่ ตัวอย่างง่ายๆ คือ นักเขียนมือใหม่จะคิดว่าการเขียนคือการนั่งรอแรงบันดาลใจ แต่นักเขียนมืออาชีพจะมี mental model ว่าการเขียนคือ craft ที่ต้องฝึกฝนทุกวันไม่ต้องรอ mood ในยุคที่ทุกอย่างเปลี่ยนเร็ว การมี mental model ที่ดีจึงสำคัญมาก เพราะเมื่อเทคโนโลยีเปลี่ยน เราจะปรับตัวได้เร็วกว่าคนที่จำแค่ขั้นตอน Tacit knowledge ความรู้ที่พูดไม่ออก สกอตยังเขาเล่าเรื่อง tacit knowledge ซึ่งเป็นความรู้ที่ผู้เชี่ยวชาญมีแต่อธิบายไม่ออก เหมือนคุณยายที่ทำอาหารอร่อย แต่พอถามว่าใส่เครื่องปรุงเท่าไหร่ เธอจะบอกว่าใส่ตามใจชอบ หรือใส่แล้วชิม ในยุคดิจิตอลนี้ เราพยายามจะเขียนอัลกอริทึมหรือสร้าง AI ให้ทำทุกอย่างแทนคน แต่มีหลายอย่างที่ยังทำไม่ได้เพราะมันเป็น tacit knowledge ที่ต้องใช้ประสบการณ์และสัญชาตญาณ เรื่องตลกแต่จริง สกอตยังเขาเล่าเรื่องตลกตลกในหนังสือว่า การวิจัยพบว่าคนที่เรียนรู้ช้าในช่วงแรกบางทีกลับเก็บความรู้ได้นานกว่าคนที่เรียนรู้เร็ว เหมือนกับว่า slow cooker ทำอาหารได้อร่อยกว่าไมโครเวฟงั้นแหละ นี่เป็นข่าวดีนะครับสำหรับคนที่รู้สึกว่าตัวเองเรียนรู้ช้า ไม่ต้องเสียใจนะครับ บางทีช้าๆ กลับดีกว่า เหมือนคำว่าช้าๆ ได้พระนาคที่คนโบราณเขาพูดกัน ดราม่าในโลกการเรียนรู้ สกอตยังเขาเล่าเรื่องเศร้าๆ ของนักเรียนที่เรียนเก่งตลอดชีวิต พอออกไปทำงานแล้วรู้สึกว่าไม่มีอะไรที่ตัวเองเก่งจริง ๆ เพราะตลอดมาเรียนเพื่อสอบไม่ได้เรียนเพื่อเข้าใจ มันเศร้านะครับที่เห็นคนเก่งๆ หลายคนรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า เพราะเขาไม่เคยได้เรียนรู้จริง ๆ แค่ท่องจำเพื่อผ่านการสอบ แต่ข่าวดีคือไม่สายเกินไปที่จะเริ่มเรียนรู้ใหม่ สกอตเขาให้กำลังใจว่า neuroplasticity ทำให้เราสามารถเรียนรู้ได้ตลอดชีวิต แค่ต้องใช้วิธีที่ถูกต้อง การประยุกต์ใช้ในยุคปัจจุบัน ในยุคที่ AI เข้ามาช่วยทุกอย่าง หลายคนเริ่มกังวลว่าจะไม่มีอะไรให้เรียนรู้ แต่สกอตเขามองว่านี่คือโอกาสที่เราจะได้เน้นการเรียนรู้สิ่งที่มีค่ามากกว่า คือการคิดเชิงวิเคราะห์ การแก้ปัญหา และการสร้างสรรค์ AI ทำให้เราไม่ต้องจำข้อมูล แต่เราต้องเรียนรู้วิธีใช้ข้อมูลอย่างฉลาด เหมือนกับที่ก่อนหน้า GPS ทำให้เราไม่ต้องจำทาง แต่เราต้องเรียนรู้วิธีใช้ GPS ให้เป็นประโยชน์ ทิปสำหรับคนยุคใหม่ สกอตยังเขาแนะนำเทคนิคง่ายๆ ที่เราสามารถนำไปใช้ได้เลย 1. ทำ Project Based Learning แทนที่จะเรียนทฤษฎีอย่างเดียวให้ลองทำโปรเจกต์จริง ๆ เหมือนคนที่อยากเรียนการตลาด ลองไปขายของจริง ๆ ดีกว่าอ่านหนังสือการตลาดร้อยเล่ม 2. หา mentor หรือ community การเรียนรู้คนเดียวมันเหงาและง่ายที่จะหลงทาง หา community หรือคนที่เก่งกว่าเรามาช่วยให้feedback 3. ใช้ Spaced Repetition แทนที่จะอ่านหนังสือเล่มเดียวกันติดๆกัน ให้เว้นระยะแล้วกลับมาอ่านใหม่ สมองจะจำได้นานกว่า 4. เรียนรู้แบบ Active ไม่ใช่ Passive แทนที่จะนั่งดูtutorial อย่างเดียว ให้ลองหยุดวิดีโอแล้วลองทำตาม พอผิดก็กลับไปดูใหม่ ความหมายลึกซึ้ง ที่ผมประทับใจจากหนังสือเล่มนี้คือ สกอตยังเขาไม่ได้แค่สอนเทคนิคการเรียนรู้ แต่เขาทำให้เราเข้าใจว่า การเรียนรู้คือสิ่งที่ทำให้เราเป็นมนุษย์ เขาเขียนว่า "Learning is not just about acquiring skills. It's about becoming the person capable of acquiring those skills." หมายความว่าการเรียนรู้ไม่ใช่แค่ได้ทักษะใหม่ แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงตัวเราให้เป็นคนที่เรียนรู้ได้ นี่เป็นมุมมองที่ลึกซึ้งมากครับ เพราะหมายความว่าทุกครั้งที่เราเรียนรู้อะไรใหม่ เราไม่ได้แค่เพิ่มทักษะในแผนกเรซูเม่ แต่เราเปลี่ยนแปลงตัวตนของเราไปด้วย ขอสรุปและกำลังใจ ผมอยากจะสรุปหนังสือเล่มนี้ด้วยข้อความที่สกอตยังเขาเขียนไว้ว่า การเรียนรู้ไม่ใช่เรื่องยาก แต่เป็นเรื่องที่ต้องใช้วิธีที่ถูกต้อง ในยุคที่ข้อมูลมีเยอะแยะมากมาย สิ่งที่สำคัญไม่ใช่การเข้าถึงข้อมูล แต่เป็นการรู้ว่าจะเรียนรู้อย่างไรให้มีประสิทธิภาพ สำหรับใครที่รู้สึกว่าตัวเองเรียนรู้ช้า หรือไม่มีพรสวรรค์ ผมอยากให้จำไว้ว่า ความเก่งไม่ใช่สิ่งที่เกิดมาพร้อม แต่เป็นสิ่งที่สร้างขึ้นได้ด้วยการฝึกฝนที่ถูกต้อง และสำหรับคนที่กำลังหาทิศทางในชีวิตจำไว้ว่าการเรียนรู้คือการลงทุนที่ดีที่สุด เพราะไม่มีใครเอาความรู้ของเราไปได้ นี่เพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นนะครับ การเรียนรู้ที่แท้จริงต้องเริ่มจากการลงมือทำดังนั้นหลังจากฟังจบแล้ว ลองเลือกสิ่งหนึ่งที่อยากจะเรียนรู้ แล้วนำหลักการจากหนังสือเล่มนี้ไปใช้ดู ถ้าคุณชอบเรื่องราวแนวนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ